สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ของน้องใบบุญทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างจ้า ดูแม่เหมยห่วงลูกซะเหลือเกินนะคะ หอบอาหารมากินเลยนะคะแม่แม่ค่ะ นะคะมากินดูเลยลูกอยู่ใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลานอนของตุตะแล้วนะคะ เก้าโมงเช้าตุตะก็นอนนะคะ นอนพักผ่อนนะคะ หลังจากวิ่งเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อาหารการกินแม่เหมยอยู่ทางโน้นนะคะ แต่ว่า ต้องหอบมากินอยู่นี่นะคะ เพื่อดูแลลูกสาวนะคะ ตื่นขึ้นมาจับอาหารกินเลยนะคะ นอนนานแล้วนะคะ จนแม่เหมยปลุกนะคะแม่แม่คะแม่เหมยใช้ขาสะกิด ให้ตื่น ตื่นขึ้นมาก็หาของยัดใส่ปากเลย ดูอยากกินกับแม่เหมยนะคะแม่แม่คะโอ้ยสงสารจังเลยดูนะคะ ดูกินด้วยแม่กินด้วย ตอนนี้แม่เหมยก็กินมันแก้วนะคะแม่แม่ โอ้ ขอให้กินทุกวันนะคะ ก็จะได้แม่เหมยจะได้มีน้ำนมได้เยอะนะคะ หนูลูกก็อยากกินกับแม่โอ้ยหนอแม่ไม่ให้กินเลยแม่เหมยนี่อู้ดูดูงอนแล้วดูงอนแม่นะคะ กินน้อยแม่เหมยกินด้วยดูนะ <laughs> เตอะตะของเรา ประท้วงใหญ่เลยนะคะแม่แม่คะอยากกินมันแก้ว เราจะสั่งมันแก้วทีละเยอะๆนะคะไว้ให้แม่เหมยกินทุกวันนะคะจะได้มีน้ำนมเยอะๆ ประท้วงแล้วนะคะ <laughs> แม่ไม่ให้กินเล่นดินดีกว่า ตุตะ ตุตะอยากกินกับแม่เหมยแม่แม่ขอกินหน่อย ดูขอแม่เหมยนะคะ ดูอ้อนแล้วอ้อนขอแล้ว แม่กินด้วยหนูกินด้วยอุ๊ หลอดออกมาแล้วนะคะแม่แม่คะ <laughs> ไม่ให้กินนอนดีกว่า นอนแล้วนอนแล้วโอ้โหเตะแม่เหมยแล้วค่ะถีบแม่เหมยเลยนี่นี่เตะเลยนะคะ ดูเตะแม่แล้ว แม่ไม่ยอมให้กินด้วยนะคะ ดูดูใช้ขาเตะแม่เลยนะคะตอนนี้ <laughs> เตะแม่เหมยเลยโกรธแม่เหมยไม่ให้กินด้วยนะคะ นอนประท้วงอยู่ใต้ท้องนะคะแม่แม่คะ เตะแม่แล้วนะคะอู้ดูเตะดูเตะดูเตะ ดูเตะแม่เหมย <laughs> แม่เหมยไม่ดูกินมันแก้วนะคะ ดูนะคะจะทำยังไงเขาจะทำยังไงอ่ะ ตุ๊ตานอนแล้วนะคะ นอนแล้ว ตอนนี้ก็นอน ไม่ใช่จะนั่งหลับหรือเปล่านะคะดู <laughs> กวนแม่นะคะ นี่ดูความน่ารักของน้องใบบุญกันนะคะ กวนแม่เหมยแม่เหมยไม่ให้กินมันเกลโกรธอีกแล้วนะคะ เตะแล้วเตะ แม่เหมยว่าหมดแล้วลูกหมดแล้ว กินหมดแล้วนี่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กด ติดตามให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ จะได้มียอดซับเพิ่มขึ้นนะคะบ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ